สิทธิ์หนึ่งตะการครับ สามสิบสี่กับยี่สิบสามครับหนึ่งร้อยหกสิบแปด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเลยนะครับ
พยายามต่อยลำตัวของทีบาสนะครับ โอ้ต่อยหลุดครับเจอหมัดซ้ายครับมีย่อครับเตะเข้าที่ก้านคออีกทีหนึ่ง
โอ้
โอ้แตกซะด้วยครับ
แตกด้วยครับแม่ยุ่งเลยครับ
ป้ายขอโทษเลยครับและจากนั้นมันก็ไปตามเกมต่อครับ ทุกอย่างเป็นเกมกีฬาครับ อยู่ในเวลาอยู่ในสังเวียนนี้ต้องทำหน้าที่ให้เต็มที่ ต่อยซ้ายมาเลยครับโอ้โหเร่งเลยครับทีบาสกินโซเนีย
อืม ลำบากเลยครับพอแตกก็ยิ่งยุ่งครับยิ่งกังวลนะครับ โอ้และทีบาซิงแม่แกมาแบบไม่สนหน้าอินหน้าพรมด้วยครับ เติมเต็มตลอดครับ
โอ้ยเจอซ้ายครับลูกนี้กรินโคโรอีกแล้ว
ไหวไหมครับอืมแผลมันยิ่งกว้างยิ่งเปิดครับ แม่
อ่ะยังไปต่อครับสองนับเลยครับ สำหรับฟ้าสั่งสิทธิ์หนึ่งตระการครับ ตอนนี้ลุยแหละแล้วครับทีบาสกินซอนเนียโอ้โห น่าจะเสียสมาธิเลยครับตั้งแต่มีแผลแตกเลยครับ ฟ้าสั่งสิทธิ์หนึ่งตระการ แต่ก็ถือว่าโอ้โหหัวใจยิ่งใหญ่ครับไม่ยอมร่วงครับ เข้าไปขอโทษพี่เลยครับทีบาสกินซอนเนีย
ครับ โอ้โหดูครับโดนเข้าไป กรรมการบอกแล้วมองแล้วว่าไม่ไหวครับสภาพ
มาจากพายุเลยครับอาวุธของทีบาสกินซอนเนียครับเริ่มจากซ้ายครับแล้วก็เตะซ้ายอัดเข้าไป นี่ก็ยืนแทบไม่อยู่เลยครับ กรรมการเข้ามาเบรกครับแล้วก็ยุติการแข่งขัน